เคล็ดลับติดฟิล์มกระจกไม่ง้อร้าน ในซองฟิล์มเขาจะมีซองกระดาษเปียกอยู่แล้ว แล้วก็ฉีกซองออกมาแล้วก็เอากระดาษเปียกมาเช็ดนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราควรจะใส่ถุงมือยางเพื่อป้องกันน้ำมันจากนิ้วไปติดบนหน้าจอ หลังจากเช็ดด้านหนึ่งเราก็พลิกกระดาษแล้วก็เช็ดอีกด้านหนึ่งแล้วก็พลิกกลับอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเช็ดอีกด้านหนึ่งนะครับ เช็ดหน้าจอให้สะอาดที่สุดในขั้นตอนนี้เลย แล้วเราอย่าลืมเช็ดตรงขอบด้วยให้สะอาดนะครับ จากนั้นก็เอาผ้าเช็ดหน้าจอที่เขาแถมมามาเช็ดหน้าจอให้แห้ง แล้วก็ใช้ผ้าผืนเดิมพลิกกลับอีกด้านหนึ่งแล้วก็เช็ดไปในทางเดียวกัน เพื่อที่จะเก็บฝุ่นออกจากหน้าจอให้หมดนะครับ แล้วเราก็เอาสติกเกอร์เก็บฝุ่นที่เขาแถมมามาแปะบนหน้าจอแล้วก็ดึงออกทำแบบนี้ให้ทั่วทั้งหน้าจอเลยนะครับ ส่วนที่ยากของการติดฟิล์มก็คือหลังจากที่ติดไปแล้วมันชอบมีเศษฝุ่นเล็ก ๆ มาติดอยู่ระหว่างหน้าจอกับฟิล์ม เคล็ดลับที่จะช่วยลดโอกาสที่ฝุ่นจะตกไปบนหน้าจอระหว่างที่เราติดฟิล์มก็คือ เราต้องไปติดฟิล์มในห้องปิดที่ไม่เปิดแอร์ไม่เปิดพัดลม เราก็จะได้อากาศที่นิ่งที่สุดนะครับ หลังจากที่จับฟิล์มกระจกให้ตรงตำแหน่งแล้วเราก็วางลงไปบนหน้าจอเฉยๆเลย แล้วฟิล์มกระจกเขาก็จะแนบติดไปกับบนหน้าจอเองนะครับ แล้วก็จะสังเกตได้จากสีที่มันเปลี่ยนไปบนหน้าจอ ถ้าตรงจุดไหนที่เราเห็นว่ายังมีฟองอากาศอยู่แสดงว่าตรงนั้นมันจะมีฝุ่นเม็ดเล็ก ๆ เกาะอยู่นะครับ ให้เราค่อยๆ ยกแผ่นกระจกขึ้นมา แล้วก็ใช้สติกเกอร์ในการดึงฝุ่นออก แล้วก็ติดกลับเข้าไปอีกทีหนึ่ง ซึ่งสุดท้ายถ้าเราไม่เห็นฟองอากาศแล้วแสดงว่าการติดเรียบร้อยแล้วนะครับผม